โอ้โหสดเย็น
ครับผม มาเด้อครับเด้อ ลงมือเด้อครับบัดนี้
มาครับเด้อครับ
เด้อมาเบิ่งเด้อพี่น้องป้องปายมาเบิ่งกับแก่ทรายเข่า โอ้หุ่นน่ะท่าเพิ่นทรายเข่า คักขนาดครับ
ก่อนนะ
กับแก่ทรายเข่ามั่งก่อนแนมเมืองครับ โอ้ย คักขนาดครับ
ของแท้ ไปอาบน้ำใช่ไหม
โอ้เฮ็ดเป็นดีตัวนี้
แข็งเหรอวะ
โอเค
เฮ้ยทิปเข่าบ่เตรียมทิปเข่าไว้พร้อม เตรียมทิปเข่ามานำนี่ติ
ทิปเดียวบ่
นี่ครับนี่แหละครับกับแก่ครับผมใครบ่เคยเห็นกับเบิ่งกันเด้อครับเด้อ กับแก่ทรายเข่า ทิปเข่าก็บ่เอามาครับ
หัวเสย
แบ่งเครื่องนี่ติ นี่ใส่จังใดนั่น
แดงศิลาเขามีสูตร เปลี่ยนกับที่เฮีย
โอ้เพิ่นแบ่งเครื่องพุ่นน่ะ นี่
โอ้ โหปั่นให้เป็นอันลงไป เห็นเขาหูติ๊บได้ไหมเออกิ่งไปกิ่งมา
นั่นๆๆก็ปั่นหนึงอันเอาให้เบิดเสียดายเขา เฮ็ดยากก็ดอก
โอ้
หยัง
แค่ตัวตรงนั้น
เรียบร้อยครับกับแก่ทรายขาวครับผม กำลังต้มไก่ครับผมกำลังตั้งน้ำครับผม ใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้วครับผมต้มไก่เหนียวครับผม นี่ไก่เฮา อุ้ย เฮ็ดไปเปื่อยนี่แซ่บปานหยังนะครับไก่เหนียว ตำบักทั่ว ปิดไปเลยนี่
แดงนะพี่น้อง ไม่ได้พี่น้อง
ครับผมฟดบึ้มๆแล้วครับ นี่ โอ้หอมเครื่องขนาดครับผม นี่ครับผม เหยาะทั่วไปแล้ว เดี๋ยวท่านได้ตำแท้ครับผม ขาไก่สุกก่อนครับ ปิดไปก่อนนะครับให้มันเปื่อย ครับ ผู้ท่ารอกินนะครับในนั่งอย่างนี้ครับผม มันนี้อยู่ครบหน้าครบตากันเพื่อสักคนนะครับมันนี้
ไปกับไป ไปกับไป
เดือดปั้นนี่ประมาณแป๊บเดียวครับเปื่อยแท้ครับผม ครับผม
เนี่ย
จะได้หอมๆครับผม
ตอนมึงก็เล่นตอนกูตี มึงมีแรงมาตื่น โอ้ ตอนค่ายเสย โอ้
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
เพื่ออะไร ตามเพื่อ
ข้าวเดียวข้าวเดียว
อ้าวบาท
ตักตักตัก
ตั้งได้บาท
เออ เจอไหม
มาเด้อครับเด้อตักกันเด้อครับบานเนี่ย
พักกันได้บาท
ทำไมก่อน
อิ่มไม่เดี๋ยวนี้กินอีก เราอิ่มไปใส่
เรียนนี้เสย
เดี๋ยวกูหิวดิ เดี๋ยวมาละหิวดิครับ อ่า
เชฟมึง
สร้างมีแนวกิน กลับไปก็ไปอาบน้ำนอน
นี่ฮะ
ไปครับบานได้เวลาแล้วครับมามาครับผม
เอาละ
กินได้หลายคนนี่แซ่บครับผม
กินข้าวครับ
เขาให้มั่งก่อน
ข้าวแม่ก่อน
มามาครับผม เบิ่งเด้อครับเด้อ เนี่ย
เป็นได้
เอาสดซิมน้ำก่อนครับ
สุดยอดเลยแน่นอนแน่นอน
ตามเลยครับ
ส่วนอ่อนปากเลยดูก่อน
หยอกปากซ้ำ โอ้
ตำทั่วครับผม นะครับมามาครับผม
อืม
โดยกินได้หลายคน โดนนะครับ กินหนมมาก่อนนะแม่
อะไรครับ หลายคนยังแซ่บ
มาเลยครับบาทเนี่ย
แรกบวช